มันจะร้องอย่างไร
ฟูฟูฟู
อีก
ฟูฟูฟู
สุดยอด
ดังๆ
เยี่ยมอยากจะรู้ว่าเสือมันร้องว่าเสือมันร้องมันจะร้องอย่างไร
ห้อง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 
ไอเราตัวอะไรเราอะตัวอะไร ลิงมันไปห้องอะไรกับเขาหรอ ไม่ต้องพูด
เปลี่ยนมาพื้นที่
เอาให้เป็นของเราแล้วเขาค่อยเล่น โอเค understand โอเคอยากจะรู้ว่าแมวมันร้องว่าแมวมันร้องแมวมันร้องอย่างไร
เมียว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 
อยากจะรู้ว่าเสือมันร้องว่าเสือมันร้องมันจะร้องอย่างไร อยากจะรู้ว่านกกับเสือว่านกกับเสือใครจะดังกว่ากัน
ดังดัง อีกดังอีก
อยากจะรู้ว่าลิง